สวัสดีค่ะ CartoonySapaiMongol ค่ะ คนไทยในมองโกเลียในค่ะ
เพิ่งกลับมาจากส่งลูกค่ะ ตอนนี้ก็ทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าวันนี้ก็เป็นชามองโกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชามองโกใส่อะไรกันบ้างนะคะ นี่ก็เป็นคลิปจากร้านอาหารร้านนึงนะคะ ก็เริ่มใส่ ข้าวมองโกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดกับผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมนะคะ อาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นชีสก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อเค็มนะคะ ก็คือเป็นเนื้อตากแห้งนะคะ แล้วคราวนี้ก็เริ่มใส่ชานมลงไปนะคะ ค่ะ ก็คราวนี้เรากินง่ายๆที่บ้านเราก็จะใช้เอ่อ ชามาเทใส่นมนะคะ โดยที่เออเราไม่ได้ไปต้มค่ะ อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ ในชาสำเร็จรูปอันนี้นะคะ ก็จะมีเกลืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็เออมีชาแล้วก็มีนมเป็นส่วนผสมนะคะ ครั้งเมื่อทานชาครั้งแรกนะคะ เราทานชาครั้งแรกเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ ไปกับเพื่อนญี่ปุ่น ทุกคนต่างตกใจค่ะว่า นี่มันคืออะไร ทำไมมันไม่มีรสหวานเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชาแบบมองโกนะคะ ปัจจุบันก็มีชนิดแบบเอ่อเค็มน้อยนะคะ เอ่อก็จะลดปริมาณเอ่อความเค็มลงนิดหนึ่งค่ะ บอกเลยนะคะว่าฟินมากค่ะ คือตัวชีสที่เวลามันโดนชาแล้วก็นมนี่นะคะ เข้าไปในปากมันยืดมัน อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ต้องลองดูนะคะ ทานครั้งแรกอาจจะไม่เคยชินค่ะ แต่ทานไปทานไปยิ่งเคี้ยวไปนะคะ พร้อมกับข้าวมองโกลก็จะยิ่งหอมนะคะ ส่วนในประเทศมองโกเลียนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวที่เหลือค้างคืนจากอีกวันหนึ่งนะคะ หรือถ้าอยากจะทานแบบว่าจะใส่ใส่เกี๊ยวกับนมก็ได้นะคะ ก็คือจะใส่เกี๊ยว เอ่อ เกี๊ยวของเกี๊ยวของคนมองโกเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในในชานะคะ แล้วก็ทานค่ะ ส่วนในมองโกเลียในนะคะ เพื่อนเราคนหนึ่งค่ะ แต่ก็ที่มาจากไม่ใช่แถบที่เดียวอยู่เดียวกันนะคะ ไม่ใช่หอชินค่ะ เขาก็ใส่กับเอ่อเรียกว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวผัดแห้งค่ะ แล้วก็มันเหลืออีกวันหนึ่งก็จะเอานมมาใส่นะคะ ต่อไปค่ะเราจะไปดูกันนะคะ
อันนี้เนื้อ
นี่จะเป็นเอ่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
เนื้อ
ก็คือ
เค็มใช่ไหม
จะเป็นคลิปที่เรา
เนื้ออบรม
ได้ของที่ระลึกที่เป็นผลิตภัณฑ์เอ่อของมองโกเลียนะคะ ก็ของมองโกเลียในนี่แหละค่ะ จากการที่เอ่อเราไปงานเลี้ยงของเลี้ยงเลี้ยงจบ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้
มัธยมปลายของลูกนะคะ
ทำมือเลยนะอะไร
ลูกเพื่อนนะคะ ก็คือใครที่
อืม
เพื่อนมีลูกที่จบมัธยมปลายค่ะก็จะมีการเลี้ยงส่งกันค่ะ
ก็เป็นทำมาจากนมแล้วก็ โอ้ยเอ๊ะนี่คืออะไร
แล้วก็ทุกคนก็จะ เออเหมือนกับก็จะเหมือนแจกซองอะนะคะ ก็โดนไปเยอะเลยค่ะ มีลูกเพื่อนของแฟนจบไปสิบคนนะคะ
เขามีไดโย
เราก็ รวมเสียรวมไปก็ประมาณหมื่นห้าพัน
ทาง อ๋อนั่นที่เป็นที่เป็นแบบว่าที่มีกวนมีใช้
ค่ะ เราได้ของที่ระลึกมานะคะก็มาแกะดูกันค่ะว่าของที่ระลึกมาอะไรบ้างนะคะ
ใช้ไอ้ตัวนมแล้วก็ตัวน้ำตาลลงไปแล้วก็ คล้ายๆใช้นมคั่วกวนน้ำตาลนะที่น่าอร่อยเนี่ย
ค่ะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นมค่ะ
ก็
เดี๋ยวมาดูได้กี่อย่างกัน
นี่แปลกอันนี้แปลกอันนี้ นี่แปลก เอออันนี้อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เต้าหู้ นี่